ธรรมะสบายใจ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของความสงบภายในใจ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ลองทอดสายตามองดูโลกใบนี้ที่หมุนเวียนไปในแต่ละวันดูเถิด ท่านจะเห็นความจริงที่แฝงอยู่ในทุกสรรพสิ่ง ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ที่ขึ้นในยามเช้า แล้วก็ต้องลับขอบฟ้าไปในยามเย็น ดอกไม้ที่ผลิบานอวดสีสันงดงามเพียงชั่วครู่ชั่วคราว แล้วก็ต้องร่วงโรยสู่พื้นดิน แม้แต่ลมหายใจของเราเองที่สูดเข้าไป แล้วก็ต้องระบายออกมา ไม่มีสิ่งใดที่คงทนถาวรอยู่ได้ตลอดกาล นี่คือความลับของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งพระพุทธองค์ทรงพร่ำสอนเราเสมอมา นั่นคือเรื่องของความไม่เที่ยง โดยเฉพาะในมิติของอารมณ์ความรู้สึกที่กัดกร่อนใจเราอยู่ทุกเมื่อชั่ววัน นั่นคือคำว่า ทุกข์ไม่เที่ยง สุขก็ไม่จีรัง ท่านผู้ฟังลองพิจารณาดูเถิดว่า ในยามที่ความทุกข์ก้าวเดินเข้ามาเคาะประตูใจเรา ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวังจากงาน ความสูญเสียคนที่รัก หรือความเจ็บไข้ได้ป่วยที่รุมเร้า ในวินาทีนั้นใจของคนเรามักจะมืดบอด เรามักจะเผลอคิดไปว่าความทุกข์นี้มันจะอยู่กับเราไปตลอดกาล มันช่างหนักอึ้งราวกับภูเขาที่ทับอกจนหายใจไม่ออก เราจมอยู่กับความรู้สึกที่ว่า โลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า แต่ท่านผู้ฟังทุกท่าน หากท่านมีสติเพียงสักนิด และลองเฝ้าสังเกตดูด้วยใจที่นิ่งสงบ ท่านจะพบความจริงที่น่าอัศจรรย์ว่า ความทุกข์ที่ว่าแน่ ความทุกข์ที่ว่าหนักหนา มันก็มีอายุไขของมันเอง วันนี้มันอาจจะดูยิ่งใหญ่ แต่พอเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วัน ไม่กี่เดือน หรือไม่กี่ปี ความเข้มข้นของมันจะค่อยๆเจือจางลงไปเองตามกฎของธรรมชาติ เพราะทุกข์มันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัย และมันก็ดับไปเมื่อเหตุปัจจัยนั้นหมดสิ้นลง ในทางกลับกัน ยามที่ความสุขแวะเวียนมาหาเราในรูปแบบของลาภ ยศ สรรเสริญ หรือความสมหวังประการต่างๆ ใจของเรามักจะพองโต เราอยากจะหยุดเวลาเหล่านั้นไว้ให้เนิ่นนานที่สุด เราไขว่คว้าและยึดถือว่าความสุขนี้คือของเรา และมันต้องอยู่กับเราตลอดไป แต่ความจริงที่น่าเจ็บปวดสำหรับผู้ที่ยึดติดคือ สุขก็ไม่จีรัง ความสุขเปรียบเสมือนแขกที่มาเยี่ยมเยียนเพียงชั่วคราว พอถึงเวลาก็ต้องจากไป ทิ้งไว้เพียงความทรงจำและการโหยหาสำหรับผู้ที่ยังวางไม่ลง ท่านผู้ฟังเห็นไหมว่า ทั้งสุขและทุกข์แท้จริงแล้ว มันคือเหรียญคนละด้านที่วางอยู่บนพื้นฐานเดียวกัน คือความแปรเปลี่ยนและไม่มั่นคง พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมเรื่องความไม่เที่ยงไว้อย่างแจ่มแจ้งที่สุด ผ่านเรื่องราวของบุคคลในพุทธกาล ตัวอย่างแรกที่อยากให้ท่านผู้ฟังได้น้อมนำมาพิจารณา คือเรื่องของนางกีสาโกตมี ท่านผู้ฟังคงจำได้ว่า นางกีสาโกตมีต้องสูญเสียลูกน้อยผู้เป็นที่รักยิ่งไปในเวลาอันรวดเร็ว ความทุกข์จากการสูญเสียทำให้ใจของนางแตกสลาย นางอุ้มร่างไร้วิญญาณของลูกออกไปเที่ยวถามหาผู้วิเศษที่จะช่วยชุบชีวิตลูกให้ฟื้นคืนมา ความทุกข์ในตอนนั้นสำหรับนางมันช่างดูยิ่งใหญ่และเป็นนิรันดร์ราวกับไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อนางมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระองค์มิได้ทรงตำหนิในความโศกเศร้าของนาง แต่ทรงใช้อุบายที่ชาญฉลาด โดยการสั่งให้นางไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายมาให้พระองค์ เพื่อทำยาชุบชีวิตลูก นางกีสาโกตมีเดินไปทุกบ้าน แต่ทุกบ้านต่างก็บอกว่ามีคนตายทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นพ่อ แม่ พี่น้องหรือบุตรหลาน ในที่สุดนางจึงได้ดวงตาเห็นธรรมว่า ไม่ใช่แค่นางคนเดียวที่ทุกข์ ไม่ใช่แค่ลูกนางคนเดียวที่ต้องตาย ความทุกข์จากการสูญเสียนั้นเป็นเรื่องธรรมดา และที่สำคัญที่สุดคือ นางเห็นว่าความโศกเศร้าที่แบกไว้อย่างหนักอึ้งนั้น มันเริ่มคลายลง เมื่อนางเห็นความจริงว่า ทุกอย่างมีความพลัดพรากเป็นธรรมดา เมื่อปัญญาเกิดขึ้น ความทุกข์ที่ดูเหมือนจะยังยืนก็ดับวูบลง นางจึงวางร่างลูกลงและเข้าสู่ร่มกาสาวพัสในที่สุด นี่คือเครื่องพิสูจน์ว่าทุกข์ที่ยิ่งใหญ่เพียงใดก็พ่ายแพ้ต่อความจริงที่ว่ามันไม่เที่ยง การที่เราเข้าใจว่าทุกข์ไม่เที่ยงนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราจะกลายเป็นคนเย็นชาต่อความรู้สึก แต่หมายความว่าเราจะมีสติในการเผชิญหน้ากับมัน เมื่อความเศร้ามาสะกิดใจให้บอกตัวเองว่า อ๋อ แขกคนเดิมมาเยี่ยมอีกแล้วนะ เดี๋ยวเขาก็กลับไป การมองความทุกข์ด้วยสายตาของผู้สังเกตการณ์เช่นนี้ จะทำให้ใจเรามีช่องว่าง ไม่จมปลักลงไปในกองเพลิงนั้นทั้งหมด เราจะเห็นว่าร่างกายเจ็บปวดได้ ใจเศร้าได้ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปเป็นเจ้าของความเจ็บปวด หรือความเศร้านั้นแบบถาวร ลำดับต่อมาลองมาดูเรื่องของความสุขที่ว่าไม่จีรังบ้าง พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนเรื่องโลกธรรมแปดไว้เป็นเครื่องเตือนใจสำหรับผู้ที่กำลังหลงระเริงในความสุข โลกธรรมแปดประกอบด้วย มีลาภ เสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา และมีสุข มีทุกข์ ท่านผู้ฟังเห็นไหมว่าพระองค์ทรงจัดวางสิ่งเหล่านี้ไว้เป็นคู่คู่ เพื่อบอกว่ามันสลับสับเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลา วันนี้เราได้รับคำชมเชยจนใจฟู แต่รุ่งขึ้นเราอาจถูกนินทาจนใจฝ่อ วันนี้เรามีเงินทองใช้สอยไม่ขาดมือ แต่วันข้างหน้าอาจเกิดเหตุไม่คาดฝันให้ต้องสูญเสีย ตัวอย่างคำสอนที่สองที่ชัดเจนยิ่งคือเรื่องของพระเจ้ามหาชนก หรือในแง่ของพระพุทธพจน์ที่ทรงย้ำเตือนอุบาสกอุบาสิกาเสมอว่า สุขทางโลกนั้นเป็นเพียงอามิสสุข คือสุขที่ต้องอิงอาศัยสิ่งภายนอก เมื่อสิ่งภายนอกแปรเปลี่ยน สุขนั้นย่อมพังทลาย พระองค์ทรงอุปมาว่าสุขทางโลกเหมือนกับการได้กินอาหารที่อร่อยเพียงที่ปลายลิ้น พอพ้นคอไปแล้ว รสชาตินั้นก็หายไป เหลือเพียงความทรงจำและความอยากได้กินอีกครั้ง หากเราฝากใจไว้กับความสุขที่ไม่จีรังเช่นนี้ ชีวิตของเราก็เหมือนกับขี่ม้าที่วิ่งอยู่บนทางวิบาก มีแต่ความสั่นคลอนไม่มั่นคง ท่านผู้ฟังที่เคารพ การที่พูดว่าสุขไม่จีรัง ไม่ได้ชักชวนให้ท่านกลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายจนไม่กล้ามีความสุข แต่ท่านสามารถมีความสุขได้โดยที่ไม่ยึดติด เมื่อความสุขเกิดขึ้น ให้เสวยสุขนั้นด้วยความรู้เท่าทันว่า สิ่งนี้มาเพื่อผ่านไป เมื่อเรามีความสุขแบบไม่ประมาท เมื่อวันที่ความสุขนั้นจากไป เราจะไม่เจ็บปวดมากนัก เพราะเราเตรียมใจไว้แล้วว่ามันไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง เหมือนกับเราไปเที่ยวพักผ่อนที่โรงแรมหรู เราชื่นชมความงามของห้องพัก ความสบายของเตียงนอน แต่เราไม่เคยยึดถือว่าโรงแรมนี้คือบ้านเรา เพราะเรารู้ดีว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเช็คเอาท์ออกไป ใจที่รู้เท่าทันความสุขจึงเป็นใจที่อิสระ และเบาสบายกว่าใจที่คอยกอดความสุขไว้ด้วยความหวาดระแวง ชีวิตมนุษย์เราก็เหมือนลูกตุ้มนาฬิกาที่แกว่งไปมาระหว่างความสุขและความทุกข์ หากเราไม่รู้เท่าทันสัจธรรมข้อนี้ ใจเราก็แกว่งตามลูกตุ้มนั้นไปตลอดเวลา เดี๋ยวดีใจจนลืมตัว เดี๋ยวเสียใจจนอยากตาย ชีวิตจึงเต็มไปด้วยความล้าและไม่มีความสงบเย็นที่แท้จริง แต่ถ้าท่านผู้ฟังฝึกฝนจิตใจให้เห็นความไม่เที่ยงของทั้งสองสิ่งนี้ ท่านจะเริ่มขยับจากลูกตุ้มมาเป็นแกนของนาฬิกา คือมีความมั่นคงอยู่ตรงกลาง แม้ลูกตุ้มความสุขจะแกว่งมา หรือลูกตุ้มความทุกข์จะแกว่งไป แกนกลางคือดวงใจของท่านก็ยังตั้งมั่นไม่สั่นไหว นี่คือสภาวะที่เรียกว่าอุเบกขา หรือความวางเฉยด้วยปัญญา ท่านผู้ฟังลองพิจารณาดูว่า ในแต่ละวันที่ผ่านไป เราสูญเสียพลังงานไปกับการผลักไสความทุกข์ และฉุดรั้งความสุขมากขนาดไหน เราสู้กับธรรมชาติที่ไม่มีใครเคยชนะ เพราะธรรมชาติสั่งไว้แล้วว่าทุกอย่างต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเราเลิกสู้แล้วหันมายอมรับความจริง ยอมรับว่าวันนี้ทุกข์ก็แค่ทุกข์ วันนี้สุขก็แค่สุข ทั้งสองอย่างล้วนมาเพื่อให้บทเรียนแก่เรา เมื่อใจยอมรับได้เช่นนี้ ความสงบจะบังเกิดขึ้นทันที โดยไม่ต้องไปไขว่คว้าจากที่ไหน
ในแง่ของการปฏิบัติธรรม ความไม่เที่ยงนี่แหละคือครูที่ดีที่สุด เมื่อท่านผู้ฟังเจ็บป่วย ความเจ็บไข้นั้นกำลังสอนธรรมะท่านว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา มันทำงานตามหน้าที่ของมัน เมื่อท่านผิดหวัง ความผิดหวังกำลังสอนท่านว่า โลกนี้ไม่ได้หมุนตามใจเรา หากไม่มีความทุกข์ เราคงไม่เห็นธรรม และหากมีความสุขตลอดไป เราคงไม่แสวงหาทางพ้นทุกข์ ความไม่เที่ยงของทั้งสุขและทุกข์ จึงเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในการขัดเกลาอีโก้หรือตัวตนของเราให้เล็กลงเรื่อยๆ จนเหลือเพียงความว่างที่เบาสบาย
ท่านผู้ฟัง ชีวิตคือกระแสของความเปลี่ยนแปลงที่ไหลรินอยู่ตลอดเวลา ไม่มีวินาทีใดที่เซลล์ในร่างกายเราหยุดนิ่ง ไม่มีวินาทีใดที่ความคิดเราหยุดปรุงแต่ง เมื่อเราเห็นกระแสแห่งความไม่เที่ยงนี้อย่างแจ่มแจ้ง เราจะกลายเป็นคนที่อยู่ง่าย กินง่าย และตายสงบ เพราะเราไม่ติดบ่วงของความยึดมั่นถือมั่น เมื่อมีใครมานินทา เราจะยิ้มได้เพราะรู้ว่าคำนินทานั้นไม่เที่ยง เดี๋ยวเขาก็เลิกพูด เมื่อมีคนมาชื่นชม เราจะถ่อมตัวได้เพราะรู้ว่าคำชมนั้นก็ไม่จีรัง เดี๋ยวเขาก็ลืม ชีวิตของเราจะมีความมั่นคงจากภายใน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับลมปากหรือสถานการณ์ภายนอกอีกต่อไป การเห็นความไม่เที่ยงยังช่วยให้เราเป็นคนที่มีความเมตตามากขึ้นด้วยนะท่านผู้ฟัง เพราะเมื่อเรารู้ว่าทุกคนที่อยู่รอบตัวเรา รวมถึงตัวเราเอง ต่างก็ต้องตกอยู่ภายใต้กฎของความแปรเปลี่ยนเหมือนกันหมด วันหนึ่งเราต้องพรากจากกัน วันหนึ่งเราต้องเผชิญกับความแก่และความตายเหมือนเหมือนกัน ความโกรธแค้นอาฆาตจะดูเป็นเรื่องตลกไปทันที เราจะอยากใช้เวลาที่เหลืออยู่ในช่วงที่สุขยังไม่จาก และทุกข์ยังไม่ท่วม เพื่อสร้างมิตรภาพและทำความดีต่อกัน เพราะเรารู้ดีว่า เวลาของความไม่เที่ยงนั้นทำงานอยู่ทุกลมหายใจ ลองสังเกตดูเถิดว่า ทุกครั้งที่เราทุกข์ใจ สาเหตุลึกๆ มักมาจากการที่เราพยายามจะทำให้สิ่งที่ไม่เที่ยง กลายเป็นสิ่งที่เที่ยง เราอยากให้ความรักหวานชื่นตลอดไป เราอยากให้ความหนุ่มสาวคงอยู่ชั่วนิรันดร์ เราอยากให้ตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อความจริงไม่เป็นไปตามความอยาก เราจึงเจ็บปวด แต่ถ้าเราเปลี่ยนความอยากมาเป็นการรู้เท่าทัน เราจะอยู่กับความรักอย่างเห็นคุณค่าในทุกนาทีที่ยังมีกันอยู่ เราจะอยู่กับความหนุ่มสาวอย่างผู้ที่เตรียมพร้อมจะแก่ และเราจะอยู่กับตำแหน่งงานอย่างผู้ที่พร้อมจะวาง นี่คือการใช้ชีวิตอย่างผู้ที่ตื่นรู้และอยู่เหนือความทุกข์ทั้งปวง ท่านผู้ฟังทุกท่าน อย่าได้กังวลหากในตอนนี้ท่านกำลังเผชิญกับมรสุมชีวิตที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น ขอให้ระลึกถึงพุทธพจน์ที่ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา ความทุกข์ที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ มันก็ตกอยู่ภายใต้กฎข้อนี้เช่นกัน มันมีจุดเริ่มต้น มันย่อมมีจุดจบ ขอเพียงท่านอดทนและรักษาใจให้มั่นในความดี ไม่ช้าไม่นาน เมฆหมอกจะจางหายไป และแสงสว่างจะกลับมาอีกครั้ง และเมื่อความสุขกลับมา ก็ขอให้ท่านยิ้มรับมันด้วยใจที่เตรียมพร้อมจะวางเช่นกัน การเข้าใจว่า ทุกข์ไม่เที่ยง สุขก็ไม่จีรัง คือจุดเริ่มต้นของการเข้าถึงนิพพานน้อยๆในใจ นิพพานไม่ใช่เรื่องไกลตัวที่ต้องรอตายก่อนถึงจะเจอ แต่นิพพานคือความดับเย็นของกิเลสและความยึดมั่นถือมั่น เมื่อใจเลิกยึดว่าสุขต้องอยู่ ทุกข์ต้องไป แต่ใจมองเห็นทั้งสองสิ่ง เป็นเพียงสภาวะธรรมชาติที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ความสงบเย็นที่แท้จริงจะผุดขึ้น ท่ามกลางความแปรปรวนของโลก นี่คือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะพึงหาได้ในชาตินี้ ในแต่ละวันก่อนจะหลับนอน ลองสำรวจใจตัวเองดูสักนิดว่า วันนี้เราแบกอะไรที่มันไม่เที่ยงไว้บ้างไหม เรายังเสียดายความสุขที่จบลงไปแล้วในตอนเช้า หรือเรายังกังวลกับความทุกข์ที่อาจจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้หรือเปล่า ถ้ามีให้ลองหายใจออกยาวๆแล้วบอกกับตัวเองว่า วางลงเถิด ทุกอย่างมันก็แค่นั้นเอง เมื่อใจวางได้ ใจจะเบา และในความเบานั้น ท่านจะพบกับความหลับที่ลึกและเป็นสุข และตื่นมาพร้อมกับใจที่สดใหม่ เพื่อเผชิญกับความไม่เที่ยงของวันพรุ่งนี้ได้อย่างงดงาม ชีวิตคนเราก็เหมือนกับการดูละครเรื่องหนึ่ง มีบทเศร้าบ้าง บทสุขบ้าง สลับสับเปลี่ยนกันไปเพื่อให้เรื่องราวมีรสชาติ นักแสดงที่ดีคือผู้ที่เล่นตามบทบาท แต่ไม่หลงลืมความเป็นจริงว่านี่คือการแสดง เมื่อจบฉากก็ถอดหัวโขนวางลง ใจเราก็เช่นกัน เมื่ออยู่ในบททุกข์ก็เล่นให้เต็มที่ด้วยสติ เมื่ออยู่ในบทสุขก็สนุกไปกับมันด้วยความไม่ประมาท แต่สุดท้ายต้องรู้ว่าไม่มีบทไหนที่ยั่งยืนถาวร ความจริงคือความว่างและความสงบที่อยู่เบื้องหลังการแสดงเหล่านั้นต่างหาก สุดท้ายนี้ การได้เข้าใจสัจธรรมที่ว่า ทุกข์ไม่เที่ยง สุขก็ไม่จีรัง คือของขวัญที่ประเสริฐที่สุดที่ท่านจะมอบให้แก่ตัวเองได้ เพราะมันคือเกราะป้องกันใจที่ดีที่สุดในโลกใบที่หมุนเร็วจนน่าเวียนหัวนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงเป็นผู้ที่มีสติปัญญาที่เฉียบคม มองเห็นความเปลี่ยนแปลงด้วยใจที่สงบนิ่ง ยอมรับความจริงของโลกด้วยความรักและเมตตา และดำเนินชีวิตไปในทางสายกลางที่ไม่ตึงจนเครียด และไม่หย่อนจนหลง เมื่อนั้นท่านจะพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการที่ไม่มีความทุกข์ แต่เกิดจากการที่ท่านสามารถอยู่ร่วมกับทุกข์และสุขได้ อย่างผู้ที่อยู่เหนือมันนั่นเอง ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงคุ้มครองและรักษาดวงใจของท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้เป็นใจที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งการตื่นรู้ ขอให้ท่านมีความเข้มแข็งในการเผชิญกับอุปสรรค มีจิตใจที่อ่อนโยนในการแบ่งปันความสุข และมีปัญญาที่สว่างไสวในการเห็นแจ้งในความไม่เที่ยงของสังขารทั้งปวง ขอให้ทุกย่างก้าวของท่านเป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม และขอให้ความสงบเย็นที่ปราศจากความยึดมั่นถือมั่น จงสถิตอยู่ในใจของท่านในทุกทิพาราตรีกาลสืบเตย ธรรมะสบายใจ ขอให้ใจคุณสงบในทุกวัน